สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม มาครับ อี พี นี้มีพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อสวยๆนะครับ นี่ฮะลองชมดูนะครับ เอฟ ซี พิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ เนื้อแกร่งๆนะครับ องค์นี้เอาไม่แพงนะครับ เอฟ ซี เนี่ยฟอร์มสวยดีนะครับ เปิดเบาๆนะครับ เอฟ ซี สามพันห้าร้อย บาทครับ นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับ สามพันห้าร้อย บาทครับ เอฟ ซี นะครับ ชมครับ ลองดูครับ ท่านใดชอบนะครับ ทักมานะครับ เนี่ยชมกันหลายๆมุมครับผม เนื้อโซนแกร่งๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี นี่ฮะ เนื้อสวยดีนะครับ แต่ว่าเป็นพระโซนเนื้อแกร่งนะครับ ท่านใดชอบนะครับผม ทักมานะครับ เอา สามพันห้าร้อย นะครับ เอฟ ซี นะครับ ไม่แพง พิมพ์สวยนะครับ พิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับผม สามพันห้าร้อย บาทครับ โอเคนะครับผม